ทีนี้การมาสำหรับเรือลาดตระเวนชั้นไทโคโดโรกาเนี่ยท่านผู้ชมครับมันมาเป็นลำที่สองแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ฮะอเมริกาได้มีการส่งเรือลาดตระเวนที่มีชื่อว่า ยู เอส เอส Lake Erie ก็มาพร้อมกับอาวุธนะฮะเต็มคลังเลยครับมีทั้งโทมาฮอคขีปนาวุธฮาปูนหรือแม้แต่พวกระบบป้องกันภัยอากาศนะครับขีปนาวุธ Standard Missile ทูเนี่ยหลากหลายฮะก็มีการเข้ามา standby ในแคริบเบียน เรียกว่าก็น่าจะมีการวางตำแหน่งฮะที่กระจัดกระจายลงไป
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็เรียกว่ามีประเด็นนะฮะข่าวสารที่ร้อนแรงฮะในภูมิภาคอื่นๆนำมาเสนอกันบ้าง โดยเฉพาะเรื่องของประเด็นเวเนซุเอลาครับกับอเมริกาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ น่าจับจ้องนะ เพราะหวั่นเกรงว่ามันจะมีการเปิดศึกอีกหนึ่งสมรภูมินะฮะเพราะว่าหลายเดือนที่ผ่านมานี้ต่างฝ่ายก็จับจับจ้องจ้องฮะในฝ่ายของสหรัฐนี่ก็เรียกว่ามีการเติมสรรพกำลังอย่างไม่ขาดสาย แต่ว่าในขณะเดียวกันท่านผู้ชมฮะทางฝั่งของเวเนซุเอลาเนี่ยก็บอกว่าก็เตรียมฮะ พร้อมที่จะตั้งรับอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะเมื่อไม่นานมานี้ฮะโดยเฉพาะในช่วงประมาณสักปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เวเนซุเอลาก็ได้มีการเอาเครื่องบินแบบซูสามสิบฮะ ที่ประจำการอยู่ในประเทศนี้แล้วก็มีการนำอาวุธชนิดหนึ่ง ซึ่งมองว่าเป็นอาวุธที่สามารถทำลายเรือรบของอเมริกาได้แต่ว่าจะเป็นอาวุธอะไรก็จะมีการนำมาเล่าสู่กันฟังในวันหลัง มีอาวุธอะไรที่มองว่าเป็นหมัดเด็ดฮะถึงไม่ได้เกรงกลัวอเมริกา ซูสามสิบ มันมีการติดตั้งขีปนาวุธที่เรียกว่าความเร็วเหนือเสียงฮะสามารถที่จะจมเรือรบของอเมริกาได้ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะฮะขอคนละหนึ่งไลค์ฮะ ถ้าวันนี้ปรากฏว่ามียอดไลค์ประมาณสัก หนึ่งพัน ไลค์ขึ้นไปนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมีการนำมาเล่าสู่กันฟังต่อ ถึงหมัดเด็ดเวเนซุเอลา ที่ต้องการจะน็อกเอา เรือรบของอเมริกาไม่ว่าจะเป็นเรือลาดตระเวนหรือแม้แต่เรือพิฆาต แต่สำหรับเรื่องของประเด็นข่าวฮะที่เราจะต้องอัปเดตกันในวันนี้ฮะก็จะเกี่ยวข้องกับเรือลาดตระเวน ชั้นหนึ่งฮะที่อเมริกาเนี่ยก็ยังคง standby อยู่แล้วก็เป็นเรือลาดตระเวนที่บอกว่ามันก็มีอายุอานาเนี่ยนานแล้วฮะหรือว่าเป็นรุ่นปู่ก็ได้สำหรับกองเรือรบของอเมริกา นั่นก็คือเรือ ลาดตระเวนชั้นไทโคโดโรกาที่มีชื่อว่า ยู เอส เอส Gettysburg ฮะตอนนี้อเมริกาเนี่ยก็ค่อย ทยอยนะส่งไปยังน่านน้ำแคริบเบียน แล้วก็ถูกส่งเข้าไป standby ฮะใกล้เคียงกับประเทศเวเนซุเอลา ซึ่งมันก็จะมีระยะที่ปลอดภัยอยู่บ้าง ทีนี้ท่ามกลางกระแสข่าวที่อเมริกานั้นจะต้องมีการทยอยฮะค่อยๆที่จะมีการส่งเรือรบฮะต่างๆเนี่ยเข้ามา เอาเป็นว่าในปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมครับมันมีเรือรบเนี่ย ที่ standby อยู่ในน่านน้ำแคริบเบียนเนี่ยนะแปดลำแล้ว ก็จะประกอบไปด้วยฮะเรือลาดตระเวนชั้นไทโกโดโรกาในชื่อต่างๆแล้วก็จะมีเรื่องของเรือพิฆาตฮะชั้นอาร์เลเบอร์อีกจำนวนหลายลำแล้วก็จะมีพวกเรือยกพลขึ้นบกฮะเป็นเรือโจมตียกพลขึ้นบกตอนนี้ก็มีการเข้าไป standby และข่าวล่าสุดท่านผู้ชมครับอเมริกาก็กำลังที่จะลากฮะเรือบรรทุกเครื่องบินครับ ยู เอส เอส Gerald R. Ford ซึ่งมองว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดแล้วครับแล้วก็ต่อแบบป้ายแดงสดๆร้อนๆ คาดการว่า น่าจะเข้าถึงพื้นที่ฮะอีกไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ ทีนี้การมาสำหรับเรือลาดตระเวนชั้นไทโกโดโรกาเนี่ยท่านผู้ชมครับมันมาเป็นลำที่สองแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ฮะอเมริกาได้มีการส่งเรือลาดตระเวนที่มีชื่อว่า ยู เอส เอส Lake Erie ก็มาพร้อมกับอาวุธนะฮะเต็มคลังเลยครับมีทั้งโทมาฮอคขีปนาวุธฮาปูนหรือแม้แต่พวกระบบป้องกันภัยอากาศนะครับขีปนาวุธ Standard Missile ทูเนี่ยหลากหลายฮะก็มีการเข้ามา standby ในแคริบเบียน เรียกว่าก็น่าจะมีการวางตำแหน่งฮะที่กระจัดกระจายลงไปแต่ว่าการมาในครั้งนี้แปลกฮะ คือโดยปกติแล้วถ้าหากว่าอเมริกาเนี่ยต้องการจะไปทำศึกกับใครก็ตามแต่ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีการยกเป็นกองเรือบรรทุกเครื่องบินฮะโจมตีเข้ามา หนึ่งกองเรือเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินนะหนึ่งถึงสามลำแล้วก็จะมีเรือคุ้มกัน ถึงสิบลำเลยทีเดียว แล้วก็จะมีเรื่องของเรือดำน้ำ แต่ว่างานนี้ท่านผู้ชมครับอเมริกาเนี่ยค่อยๆนะ ทยอยส่งเข้ามาฮะทีละลำสองลำลำสองลำเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ เก้าลำแล้วนะเพราะว่าลำล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นเรือลาดตระเวน ทีนี้การส่งเรือลาดตระเวนเข้ามาเนี่ยท่านผู้ชมครับเขาก็ยังคงหวังพึ่งพิงฮะ เรื่องของระบบอาวุธฮะถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรือเก่าก็ตามแต่แต่มันก็ยังมีอะไรที่มันเจ๋งเป้งฮะอยู่ข้างใน การที่กองทัพเรือสหรัฐได้มีการส่งเรือ ยู เอส เอส Gettysburg เข้ามาเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นเรือลาดตระเวนชั้นไทโกโดโรกาครับมันมีความสามารถที่หลากหลาย ก็เพื่อมาสนับสนุนการปฏิบัติการทางเรือฮะ เรือลาดตระเวนชั้นนี้นะฮะมันก็ได้รับการออกแบบให้เป็นเรือรบผิวน้ำหลากหลายภารกิจก็มีส่วนร่วมในการรบทางอากาศที่เรียกว่า เอ ดับเบิลยู ฮะ แล้วก็การรบใต้น้ำ ยู เอช ดับเบิลยู แล้วก็การสนับสนุนปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินฮะ เอ็น เอส เอฟ เอส แล้วก็การรบผิวน้ำ เอส ยู ดับเบิลยู ซึ่งหมายความว่าเรือลำนี้ฮะมันสามารถรบได้ทั้งหมดก็คือสามมิติ มีระบบป้องกันภัยอากาศ แล้วก็มีขีปนาวุธฮาปูนครับสามารถโจมตีเรือรบ แล้วก็มีขีปนาวุธโทมาฮอคที่สามารถโจมตีภาคพื้นดินได้ แล้วก็ยังมีเรื่องของระบบขีปนาวุธที่สามารถโจมตีเรือดำน้ำได้ท่านผู้ชมครับ มันเบ็ดเสร็จทุกอย่าง เรือกิสเทนเบิร์กนั้นก็ต้องการเข้ามาสนับสนุนฮะกองเรือบรรทุกเครื่องบินฮะที่กำลังจะเดินทางมาถึง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ต้องการเข้ามาสนับสนุนเรือโจมตียกพลขึ้นบกฮะ เรือลำนี้ที่บอกว่ามันมีความสามารถสูงเนี่ยบางทีมันก็สามารถเป็นเรือธงได้เลยนะ สามารถที่จะปฏิบัติการแบบ stand alone ฮะโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาใคร เพราะว่ามันมีอาวุธอย่างหลากหลาย กองเรือรบของอเมริกานะครับที่มองว่าเนี่ยตอนนี้นำมาวางฮะใกล้ๆกับเวเนซุเอลาครับถ้าหากว่าเราดูจากแผนที่นะเขาก็มีการนำมาวางกำลังแถวเกาะ ตรินิแดดกับที่ โตเบโกฮะซึ่งห่างจากชายฝั่งเวเนซุเอลาเนี่ยไม่ถึงสิบไมล์ ซึ่งมองว่าเป็นระยะที่มันใกล้มากนะฮะ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็อย่างที่กล่าวว่าเวเนซุเอลาเขาก็เตรียมตั้งรับแล้ว ในเมื่ออเมริกามีการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาในอนาคตฮะ แล้วก็มีการส่งพวก เรือลาดตระเวนเข้ามา เรียกว่ามันก็สมน้ำสมเนื้อด้วยกันทั้งคู่ฮะเวเนก็จะมีการติดตั้งขีปนาวุธจมเรือรบ ในขณะที่ เรือลาดตระเวนลำนี้ก็ถือว่าอาจจะมีหน้าที่หลักฮะก็คือระบบป้องกันภัยอากาศ ที่สามารถสอยเครื่องบินแบบซูสามสิบของเวเนซุเอลาได้ เรือลาดตระเวนเนี่ยท่านผู้ชมครับมันจะมีการติดตั้งอาวุธนะเยอะกว่า เนื่องจากว่ามันจะมีแท่นปล่อยในแนวดิ่งฮะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แต่ว่าในขณะที่เรือพิฆาตชั้นอาเรเบิร์กฮะ มันก็จะมีการติดตั้งแท่นปล่อยในแนวดิ่งไว้เฉพาะด้านหน้า เพราะฉะนั้นเซลล์ในการติดตั้งอาวุธฮะสำหรับเรือลาดตระเวนเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเซลล์นะตัวเลขมีบวกลบ ส่วนเรือพิฆาตก็อยู่ประมาณสักเก้าสิบหกเซลล์ฮะตัวเลขก็มีบวกลบทีนี้ในแต่ละเซลล์เนี่ยก็จะสามารถติดตั้งอาวุธได้อย่างหลากหลายนะเช่นโทมาฮอคขีปนาวุธ เอส เอ็ม ทู นะฮะหรือว่า เอส เอ็ม ซิก เอส เอ็ม ทรี หรือจะเป็นพวกขีปนาวุธต่อต้าน เรือดำน้ำก็ได้ท่านผู้ชมครับตรงนี้ฮะ เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะฮะต่อเวเนซุเอลา